อ้าวแม่อุไรนะพาเด็กๆนะ มาจับดูปู
หัวหน้าแก๊ง
เออ
หัวหน้าแก๊งเออ
ตัวใหญ่ไหมเออเออเออ
เอออุ้ยลูกต้องอุ้ย
อืม
เออไม่ได้นะ
<laughs> ไหนจับปูดิจับปูจับปูจับปู
อ่ะจับจับโอ้ยคนนี้เก่งเลยเอางับงับนี่จับตรงนี้มัน
ไหนจับดิจับดิ
นี่นี่เออนี่เราเออต้องกำตรงนี้มันนี่
อ่า
โอ
อันไหนไหน้
ยคนนี้เก่ง
โอ้ยเก่งนะได้ทั้งสองตัวนะไหนไหน
อื มเอาวางลงลูกวางลงอ่ะเปลี่ยนกัน
อ่าไหนวางลงดิ
เปลี่ยนกันนี่ต้องต้องกำมันเลย
อ่าแม่อุไรสอนจับปูหน่อยเร็วอ้าว
อ๋อ ปูหนีบพี่ปี้แล้ว
อ่า
นี่ตรงนี้ลูกหนูกำอย่างนี้เลยเนี่ยล็อกล็อกตรงนี้มันนะ
อ่าไหนจับดิ
อ่าล็อกกล้ามมันด้วย
ไหนมาโชว์หน่อยเจ้าว้าว
ถูกต้องโอ้ ยแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเลยแจ๋วเลย สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เราก็มาดูสถานที่นะครับลูกฟาร์มคอนแทคนะครับของอุไรยานะครับตอนนี้เราจะเปิดเป็นฟาร์มปูนานะครับอ้าวแม่อุไร
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่บ้านนาคำน้อยนะคะ ตำบลบัวใหญ่
อ่ะ
อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ่านะครับวันนี้เรามาทำอะไรมาทำอะไรกันอุไร
ค่ะ เรามาดูสถานที่ค่ะ
อ่าเราวันนี้เรามาดูสถานที่นะเราเรามาสำรวจสถานที่นะครับของลูกฟาร์มเรานะครับคอนแทคที่เจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
อ่าอยู่ที่
บ้านนาคำน้อยค่ะ ตำบลบัวใหญ่
อ่าอำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงปูนานะครับอยากมีอาชีพนะครับมาเที่ยวชมนะครับได้เลยนะครับ